ยญหมุนเวียนนะคะพศแรกที่ พอเหรียญหมุนเวียนพศแรก ก็คือสาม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 นี่เป็นเหรียญอยู่ในดวงใจเนาะเป็นเหรียญอยู่ในความฝันแหละ ความจริงนี่เราแตะต้องเออไม่จับต้องไม่ได้อันนี้สี่สาม สองห้าสี่สามค่ะความจริงนี่ไม่ไม่สามารถ จับต้องได้นะคะสองห้าสามสามที่สัมผัสได้จับต้องได้ก็สองห้าสี่สองห้าสามหนึ่ง ค่ะสองห้าสามหนึ่งก็ได้รับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพันบาทแต่ไม่เคยได้ซื้อหรอกห้าร้อยนะที่ตั้งราคาไว้อะเผื่อว่ามีเหรียญชำรุดหรือเหรียญอะไรมางี้ใช่ไหมคะเราก็จะได้รับได้ที่ห้าร้อยบาท ไม่เคยจริงๆค่ะตั้งแต่ที่รับมานี่เป็นหลายสิบเหรียญไม่เคยรับห้าร้อยเลยสักเหรียญนึงอย่างขั้นต่ำสุดก็น่าจะเป็นเจ็ดร้อยค่ะเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทค่ะสองห้า สองห้าสามหนึ่งจำนวนผลิตเพียงหกหมื่นสองร้อยเหรียญเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นเหรียญไม่ผ่านใช้สวยๆก็ได้หนึ่งพันหรืออาจจะเกินค่ะแต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านใช้ ก็นั่นแหละที่ป้านา ลงไว้ว่ารับเริ่มต้นที่ ห้าร้อยบาทนะคะแต่ก็อย่างที่บอกอ่ะไม่เคยได้รับห้าร้อยสักที รับเกินตลอดแล้วบางทีคนเขามาขายให้ป้านาถนะเขามานะเหรียญบางอย่างเขาขายไม่ได้ใช่ไหมคะ ป้านาถก็ต้อง ช่วยค่าเดินทางเขา ค่ะเพราะเขาเขาไปดูเพจอื่นมาเพจที่ ที่รับราคาเป็นแสนเป็นอะไรเงี้ยเขาหวังว่าที่เหรียญที่เขาเอามาน่ะเหรียญเดียวสองเหรียญที่เขาถือมาเขาจะได้ราคาเป็นเป็นที่อย่างที่เขาเข้าใจค่ะคือการเข้าใจผิดอะค่ะ นะคะเข้ามาแล้ว ไม่มีเงินติดตัวมาหวังเอาน้ำบ่อหน้าหวังที่จะมาเอาเงินแสน ค่าเหรียญอะไรประมาณนี้อันนี้ต้องเข้าใจนะคะทุกคนต้องต้องทำความเข้าใจให้ดีนะคะอย่าไปหลงเชื่อค่ะเขา จะให้เราโอนเงินใช่ไหมคะอย่าไปหลงเชื่อเขานะคะอย่าไปโอนนะคะ อย่าไปโอนเงินค่ะแต่มาให้เห็นให้รู้ว่าดีแล้วป้านาก็ ก็ยินดีบอกมาน่ะดีแล้วมาให้รู้ให้เห็นเนี่ยมาให้รู้ว่าเขาเขารับกันอะไรกันยังไงนะคะจะได้ไม่ต้องไปถูกหลอก ค่ะ หลายคนค่ะมาแล้วไม่ได้ขายลองมาหาป้านาถที่ร้านเออร้านป้านาถอยู่ตลาดไทนะคะตลาดไทคลองถมจะมีเฉพาะวันอังคารและวันพฤหัสสองวันเท่านั้นค่ะเขาเป็นตลาดนัด หรือถ้าท่านอยู่ไกลมาไม่ได้นะคะท่านก็ใช้วิธีนี้ค่ะ เอ่อใต้ ใต้คลิป นะคะใต้คลิปจะมีเบอร์นำบัตรของทีมงานนะคะมีนำบัตรของทีมงานมีเบอร์โทร มี มีเอ่อ คิว อาร์ code ไลน์ คิว อาร์ code ใช่ไหมมีเอ่อบาร์โค้ด คิว อาร์ code นั่นแหละ ไลน์นะคะก็สแกน คิว อาร์ code ไลน์ แล้วก็ถ่ายรูป เหรียญส่งมาให้ดู ค่ะรับไม่รับราคาเท่าไหร่เขาก็จะแจ้งเลย ตกลงขายให้ที่อยู่ส่งของของถึงโอนเงินทันที นะคะไม่มียืดเยื้อค่ะของถึงรับรองได้เงินแน่นอนของถึงโอนทันทีค่ะเราจะไม่มีไม่มีว่ารอจนขายก่อนรอโน่นนี่นั่นไม่ไม่ใช่เลยนะคะของถึงปุ๊บเช็คปั๊บโอนทันทีค่ะอันนี้ปีสี่ศูนย์ สี่สิบปกติไม่ได้รับแต่ <coughs> ท่านนี้เขาเลิกสะสม <coughs> ขออภัยค่ะ เป็น ร้อยเหรียญสามสี่ร้อยเหรียญ <coughs> สี่ศูนย์ร้อยเหรียญอ่ะสามสี่ร้อยเหรียญค่ะคือของที่เขาเลิกสะสมแล้วเขาส่งมาขายป้านาถค่ะแล้ว ป้านาถก็รับไว้หมดเลยนะคะมีบวกให้ทั้งนั้นแหละค่ะบวกให้หมดแต่บวกมากบวกน้อยแล้วแต่เลยอันนี้ โหเขาใส่กันชื้นมาด้วยเห็นไหมคะ เขาเก็บไว้ดีอะค่ะเนี่ยคนเขารักเหรียญจริงๆเนาะเขามีความใส่ใจเห็นไหมคะรายละเอียด ใส่ กันชื้นให้ด้วยเขาเขาเก็บของเขาเนาะอันนี้ปีอะไรอะ เหรียญสวยอยู่นะเนี่ย อ๋อสี่สามเนี่ยอันนี้สองห้าสี่สามสวยสวยสวยจริงๆนะเนี่ย สองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทนะคะสอง สิบบาทพศสองห้าสี่สามรับซื้อเหรียญละสิบห้าบาทเดี๋ยวจะมาแจ้งว่าเหรียญไหนรับเท่าไหร่ อันนี้สองห้าอะไรเนาะ สิบห้าเหรียญเขาเขียนมาสองห้าสี่สี่ สองห้าสี่สี่สิบห้าเหรียญ อันนี้ก็ปีสองห้า สี่ศูนย์อ๋ออันเดียวกันสองห้าสี่ศูนย์ อันนี้แปดเหรียญ สองห้าสี่สี่ เนี่ยค่ะปกติสี่ศูนย์กับสี่สี่เป็นนั้นไม่ได้รับเนาะแต่คือเขาเทหมดอะค่ะเรารับไปหมดเราจะบอกว่ารับเฉพาะอันนี้และอันนั้นไม่รับก็ไม่ได้สี่สองสามสิบสี่เหรียญสองห้าสี่สองสามสิบสี่เหรียญ เราจะบอกว่าอันนี้ฉันรับนะอันนั้นฉันไม่รับนะสี่สี่สองห้าสี่สี่ห้าสิบเหรียญ ก็ก็ก็ไม่ได้เนาะ ในเมื่อเราจะรับเขาเขาแบบคือเขาไม่เก็บแล้วอ่ะเขาเทมาหมดเราก็ต้องเอาไว้หมด อันนี้ก็สองห้าสี่สี่โหสองห้าสี่สี่อ๋อ ตอนนั้นนึกออกแล้วว่าทำไมถึงสี่สี่กับสี่ศูนย์ทำไมเขามีเยอะหลายร้อยเหรียญเพราะว่าเหรียญอื่นๆนะคะเขาส่งมาขายป้านาถแล้ว เพราะที่ป้านาถรับใช่ไหมคะเหรียญสี่หนึ่งเนี่ยสี่สองเนี่ยรับยี่สิบบาทสี่หนึ่งสี่สองสี่สามสามสี่ป้านาถรับซื้อเขาก็ส่งมาขายค่ะ แล้วแล้วเขาเก็บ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 ไว้เยอะจน จนเขาเลิกเก็บแล้วต้องการใช้เงินเขา เขาก็บอกว่า เทให้ป้านาถหมดเลยป้านาถจะให้เท่าไหร่ก็ได้โอ้โหเขาพูดอย่างนี้เนาะจะให้เท่าไหร่ก็ได้แล้วเราจะให้เขาถูกได้ยังไงใช่ไหมคะเราก็ต้องให้แบบเต็มที่อ่ะ ค่ะสองห้าสี่สอง ปกติรับอยู่ยี่สิบบาท ต่อเหรียญนะคะสองห้าสี่สอง สองห้าสี่สองจำนวนผลิตเพียงหนึ่งล้านหนึ่งล้านเหรียญเท่านั้นนะคะหนึ่งล้านสามหมื่นเหรียญผลิตไม่เยอะนะคะถือว่ายังไม่เยอะค่ะก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ เป็นตัวติดผลิตน้อยอันดับต้นๆอยู่